อ่าโอเค
วันนี้วันเดียวนะเนี่ย
อ้าวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ส่งน้องขึ้นรถนะครับท่านผู้ชมอ่าเก็บบรรยากาศอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ทุกงานเลยเนี่ยสามงานเจอหมดทุกงานแล้วเราเจอกันนี่เจ้าอีด่าคอยโอเคผู้หญิงลูก
นะครับน้องหญิงก็อำลาอำลาแล้วนะครับ
วันลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
โอ้ คนเยอะมาก
ได้
บ้านฮักทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
ครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วน้องจะขึ้นรถแล้วนะครับ
มาได้พี่มาได้พี่หมอน
ไปทางพี่
เองเองเองทางนี้ทางนี้ มามาทางพี่
อ่าเดินลุยตก โอ้ ดูคนดิ นี่ผมถ่ายเก็บบรรยากาศให้ชมนะ คนกำลังแบบเดินไปส่งนะ โอ้ ไฟไม่มีแล้วแป๊บนึงนะ เปิดแฟลชก่อน อ่ะ ได้ละ เออแป๊บนึงนะ ผมไปทางนู้นนะครับ อ้อมต้องอ้อมนะครับ นี่ต้องอ้อมครับ เพราะว่าน้องจะขึ้นทางนี้ มาแล้ว
คุณหน่อยขอถ่ายรูปน้ำเนจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายนะแฟนน้ำนมอย่ามาให้เยอะนะ
อะไรฟันน้ำนมคือร้อน
เจอกันวันที่ยี่สิบเก้านะคะไปยี่สิบเก้าเลยเหรอยี่สิบห้าไม่เจอก่อนยี่สิบห้าไม่มา
โอ้ นี่แฟนคลับนะฮะ FC มาส่งขึ้นรถนะครับ กล้องมันเป็นไฟแฉกๆนะ เพราะมันโดนน้ำนะท่านผู้ชมนะ เลนส์มันโดนน้ำไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสี่เลขออกที่สอง
ไอ้ผ้าเช็ดมันก็เปียกหมดเลยอะคือผมเปียกหมดเลยอะ
เกิดวันที่ยี่สิบสี่แม่เรามารับสายเขาโอ้เราไปยี่ลูกคนเดียว
เดี๋ยวเรารู้ว่าเขาฝันหา
ว่าแบบใครเกิดวันที่ยี่สิบสี่เลขออกที่สองไม่มีปัญหาไหม
อันนี้บรรยากาศตอนที่จะขึ้นรถแล้วนะครับ
มาได้โอเคโชคดีนะลูก
ขึ้นรถแล้ว โอ้ยโทษ
ไป
ไปแล้ว
หมอนนอนบ้างนะตาแดงหมดเลย
โอ้โห
พ่อเอกขับรถดีนะพ่อเอกนะ
เอาน้องขึ้นรถแล้วนะครับ
พ่อขับรถไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ยเอาลิงไปปล่อยเหรอ
เออข้างรถเปิดไฟแล้วสว่างแล้ว
เรียกพ่อแรมมาด้วยนะว่าแม่น่าจะเอาลิงไปปล่อยตัวหนึ่ง
เดินทางปลอดภัยครับแม่
ให้กับแม่หน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ ถ่ายรูปยัง ได้ได้ ถ่ายแล้วใช่ไหม ผมก็นึกว่าเป็นอีหยัง ผมคิดตั้งโดนไหมครับ
พี่ไอ้เขาติดไหมหน่อย
ผมคิดตั้งโดนไหมครับ
โอ้คนเยอะมาก
ไปโจมาบูเสือไปโจ
ผู้บ่าวสอบกุ้งไหม
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะ
พี่ไอเอา
ญาติญาติเสียบูเนี่ยเสียเรื่องไหนจะเสียบูเนี่ยน่ะญาติเสียไปห้องเนี่ยน่ะ
เอาโอเคครับ เดินทางปลอดภัยทุกท่าน
โอเค
ครับ
ครับ
เจนนท์เจนนท์
ครับสวัสดีภาพทุกคนครับผม
ครับ ปิดฤดูกาลหวังว่าจะเห็นหน้าทุกท่าน
ครับถูกต้องมาเจอเนาะรักกันแค่เก่า
เอ ไปแล้วด้วย
สวัสดีนี่เอาบ๊ายบายแล้ว
ละครับ
ออกรถออกแล้วปิดประตู
ครอบครัวเพชรบ้านแพง
นี่ฝาก
เอาหนึ่งเนาะ
อ่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมโอ
เพชรบ้านแพงแฟมิลี่เนาะตั้งเพจใหม่อยู่เนี่ย
้ บรรยากาศอบอุ่นเอาเจอพ่อฮักพ่อศักดิ์ชัยอยู่นู่น วันนี้พ่อฮักมาเยอะมากเลยนะ พ่อศักดิ์ชัย ใครอีกอ่ะ
เดือนหน้าไหมเนี่ยเดือนหน้า ห้าวัน เดือนหน้าเดี๋ยวผมไปหา
นะพ่อฮักหลักเขามีพ่อฮักมีบ้านบ้านฮักพ่อแม่ฮักบุรีรัมย์มาปะ
ยี่ห้า
เยอะเยอะเยอะส่วนมากจะเป็นบ้านฮักนะ
อุ้ย เราต้องเบิ่งงานลางานเพื่อไว้อีกเลย
บ้านนั้นเป็นลูกเจ้าแล้วยางรู้หลายท้ายคลิปเนี่ย
เดี๋ยวรอรถเคลื่อนออกนะท่านผู้ชม
บายแม่หน่อยสวัสดีครับ
จะรีบอัพโหลดคลิปมา ไปอีสานนี่นู่น ตามไปอีสานเฮียหมูไปอยู่แล้ว <laughs> ชอบไปฮะ
ปิดวงไง
เอาก่อนปิดวงต้องไปดิ
จะไปเหรอ
ต้องไปต้องหางานไป โอ้ see you again แล้ว <laughs> แม่บอก see you again อ่าเขาเริ่มแยกย้ายกันแล้วนะฮะนี่นะบรรยากาศ ผมต้องไปหาข้าวกินอยู่หิวอ่ารถเคลื่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะช่องสตาร์วาไรตี้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องสำรองนะ Star Variety Channel สำรองนะ ชื่อว่าช่อง Star Variety Channel สำรองนะ ภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังหาทางไปกินข้าวก่อน ขอบคุณทุกท่านเข้ามา ขอบคุณครับ